ทุกคน เคยมีเพื่อนที่รักกันมากๆใช่ไหมครับ ผมเองก็เหมือนกัน มิตรภาพที่มีค่ากับเรา นี่ผมเอง ผมชื่อนิน จะเรียกว่าเป็นมือกีตาร์ก็ได้ พยายามจะลงคลิปเล่นกีตาร์ให้แมสเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อย อยู่ดีๆก็รู้สึกอยากจะทำวงขึ้นมา แต่ว่าถ้าจะทำวงก็คงต้องหานักร้องก่อนสินะ ส่วนไอ้เนี่ยชื่อซี ซีเนี่ยค่อนข้างมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง จะเรียกว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ อย่างน้อยถ้ามีนักร้องเป็นแกนนำแล้วเนี่ย ที่เหลือก็คงจะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ หวังว่านะ แต่ว่าเราก็ยังติดปัญหาอยู่ จะไปหาเบสกับกลองได้ที่ไหนกันนะ ส่วนไอ้เนี่ยชื่อพุธ ไอ้เนี่ยมันเล่นดนตรีไม่เป็นหรอก แต่เห็นว่าสนิทกันก็เลยเอาเข้ากลุ่มมาด้วย
เออนิน กีตาร์ เบส นักร้อง แล้วกลองอะนิน
ตามนั่นแหละ ไอเนี่ยมันชื่อไอ้เมฆ จริงๆมันก็พอเล่นกลองเป็นนะ แต่ส่วนใหญ่คงจะเป็นกลองกีฬาสีซะมากกว่า
พวกมึงทำวงกันเหรอวะ กูทำด้วยดิ
อืม พอมีวงแล้ว ก็คงต้องลองไปซ้อมกันดูสินะ บางคนยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลย ว่าแต่ จะลองไปซ้อมที่ไหนดีนะ อืม
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
เราจะไปซ้อมดนตรีที่หอเพื่อน
ไป
สุดท้ายเราก็ได้ตกลงกันว่าจะลองมาซ้อมที่หอเพื่อนดูก่อน แต่ถึงอย่างนั้น บางคนก็กลับไม่มา แต่ไม่เป็นไร เราก็ซ้อมกันแค่นี้ไปก่อน
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไป อยากจะรู้รักเธอ
สำหรับเราแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลย ที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ
สี่แล้วเมฆไม่มา
เมฆเหรอ เมฆเมฆเหมือนบอกเมฆมีธุระอันนี้ซีว่าเมฆน่าน่าน่าจะบิด
ไม่มาอีกอะ อืมโอเคไม่อะไร
นี่เป็นเพียงแค่การเกริ่นนำเท่านั้น เรื่องที่เกิดขึ้นมันจะเริ่มต่อจากนี้ต่างหาก หลังจากที่ตัวเรา อยากที่จะเริ่มลงแข่ง รายการประกวดแข่งขันดนตรีประจำมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นเราก็ได้ลองถามเพื่อนๆดูว่ามีใครสนใจจะลงประกวดไหม แล้วก็ เฮ้ยพวกมึงได้ข่าวว่ามันมีประกวดดนตรีของมหาวิทยาลัยอ่ะ สนใจปะไปซ้อมดนตรีกัน หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ลองไปซ้อมดนตรีด้วยกัน มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย เวลาที่เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยกัน แต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ไม่นานมาก ฮัลโหลพุทธ ฮัลโหล ช่วงนี้ซีไม่รับสายเลยอ่ะ มันใกล้จะถึงวันแข่งแล้วนะ ไปไม่ไปซ้อมเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เรา เราคุยกันแล้วว่าเราจะไปแข่งไม่ใช่หรอ พุทธเดี๋ยวก่อน แต่ว่าเราพุทธ พุทธ
เหี้ยคาเลมโคตรหนุก เล่นกับลุง ลุงตามหาผู้หญิงเขาผู้หญิงเขาไปอ่ะลุงเกือบไปตบอ่ะเปิดบ้องถูตบอ่ะพี่เกี้ย ใจเย็นใจเย็น อาการหนักอ่ะเนาะ อย่างนี้สบายใจกว่าเยอะเนาะ สบายใจจัดอ่ะ
ดีจริงเพื่อน ชิลสบาย
มันไม่ใช่โคตรดีแต่มันคือดีระเบิดเลยด้วย
ไม่ใช่โคตรมันไม่ใช่เทธรรมดาแต่มันคือเทระเบิด
สอง